อ่าวันนี้ป้ามาเล่ต้นยางที่ไม่มีน้ำยางออกแล้วนะเดี๋ยวก็มาฟื้นฟู บำรุง แล้วก็มาโหลเปลือกออกตอนนี้เหล็กโคนตัดอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ตัดแล้วก็เลยมาฟื้นฟู เปลือกมันก็เริ่มแตกเริ่มอันแล้ว ตอนนี้หยุดไปประมาณสักสี่ปีได้แล้วจ้ะเนี่ยรอยเหล็กโคนตัดอยู่เต็มนี้ซึ่งก็ไม่มีน้ำยาง เนี่ยเหล็กโคนรอยรอยตัดเต็มนี้ ซึ่งเราไม่มีน้ำยางเนี่ยน้ำยางเลยซึ่งอันนี้ก็เนี่ยลงมาฟื้นฟูเลยนะไม่รู้ว่ามันได้พ้นไหม แต่ลง ลงเลยต้นก็ไม่ก่อยอันไหนได้บ่ใช่ให้ได้ก็ได้ ลงลงลงเลยว่าตาปลาไว้ไปแล้วน้ำยางเราเป่าออกไหมนะ บริเวณนี้ อ่า ตาแล้วตั้งไว้สักเจ็ดวันแล้วก็มาเล่ว่ามันมีน้ำยางไหมอ่าตาบริเวณนี้นะ นุ่งกับเปิดกรีดบริเวณนี้ตาไปเนี่ยลองกรีดสามนิ้ว โอเค มาแล้วตอนนี้ยางตีไม่ตัดมา ประมาณห้าปีแล้ว มาฟื้นฟูไว้แล้วก็มาเปิดเล่ว่ามันมีน้ำยางไหมนะ ไม่ลงไม่ลง อ่ะ ยางก็มีน้ำยางกาพอฟื้นฟูไว้ได้เจ็ดวันเราก็มาเปิดเลยนะตกลงก็มีน้ำยาง ตกลงก็เป็นว่าส่วนนี้ยางยางอยู่ประมาณร้อยยี่สิบต้นกาตัดได้ทุกต้นเนี่ยกาฟื้นฟูหมดแล้ว อ่ะ อะไรดีได้ เหมือนกับไม่อ้อนตกเจอรุกเจอรามา เปิดปกติ โอเค